ลุงหน่อเคยทำงานเลี้ยงแม่
ตอนเช้าทำธุระเสร็จปุ๊บก็หิ้วน้ำไปถัง เอาไปตากแดด แล้วเปิ้นอาบน้ำเย็นบอกก็ได้จะว่าคนเฒ่าอะประมาณสัก4 โมงนี่ก็เอาเปิ้นอาบน้ำละ
6 ปีมานี้ แกเข่าเสื่อม ทำงานไม่ไหว สองแม่ลูกอยู่ด้วยเบี้ยคนพิการและคนชรา หมอบอกว่าอีกไม่นาน แกจะเดินไม่ได้
ข้างนี้นะเจ็บนักปวดมัน ยืนมันเหมือนกับว่าได้ปวดนี่กะ มันก็ก้อยนักขึ้นนักขึ้นนี่กะ แบกหามอย่างนี้มันบ่ได้ละ
คุณลุงอยากผ่าตัดมากมาขอเข้าโครงการเป็นคนแรกๆแต่พอใกล้ถึงวันที่จะผ่าตัดจริงๆเนี่ยถอนตัวเลยครับ
เอาใจกินน้ำใจกินน้ำเร็ว ใจกินน้ำใจเขาว่าจะผ่าสองข้างแล้วก็กึดไปกึดมาโอ้ถ้าว่าผ่าสองข้างนี่ ดูแลแม่มาได้ละ
ทางทีมเราเนี่ยก็เลยคุยกันว่าจะเอาแม่ผู้ป่วยเนี่ยเข้ามารักษาในโรงพยาบาลเพื่อให้ผู้ป่วยคนนี้เขาได้รับการรักษาผ่าตัดข้อเข่าเทียมของโครงการเหมือนที่เขาตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกได้พาคุณลุงคนนี้มาผ่าตัดเข้าโครงการนี้ให้ได้
สุดชีวิต ก็อันเนี้ย พระเจ้าองค์สุดท้ายอะล่มโพกับบ่มีละ เหลือแค่ล่มสายเท่านั้นนะ ก็อย่าดูแลไปเปิ้นไปจนถึง สุดความสามารถของเราอะ ที่ว่าจะดูแลเปิ้นได้นี่นะ ฮักแกมาก